ทันทีที่เสือดำรู้ความจริงจากลูกน้องที่ส่งให้ไปหาข่าว และได้ข่าวมาว่าเสือมเหสวนกำลังยืมมือตำรวจเพื่อจัดการกับตน มันทำให้ขุนโจรโมโหสุดขีด ไม่คิดเลยว่าคนอย่างเสือมเหสวน มันจะหมดหนทางขนาดนั้น ไอ้มเหสวน มันหมดหนทางขนาดนั้นเชียวหรอวะ มันหมดความเป็นโจรซะแล้วจริงๆมันไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย เขาพูดกับลูกน้องครั้นหัวเราะออกมา <laughs> มันคิดจะยืมมือตำรวจจัดการกับข้า แต่หากข้ายังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าใครหน้าไหนมันบุกขึ้นมามันต้องเห็นดีเห็นงามกันไปข้างหนึ่ง ป่าเขาจงเป็นพยาน ข้าซื่อสัตย์ตามคำมั่นสัญญา ที่เคยมีไว้ให้กับเสือมเหสวน ข้านึกถึงบุญคุณของมันผู้นั้นตลอด แม้ข้าจะมีโอกาสสังหารมันแล้วก็หลายครั้ง แต่ข้าก็ไม่ยอมทำ ทั้งที่มันทำกับข้าเจ็บแสบนัก แต่บัดนี้ทุกสิ่งอย่างเห็นทีโจรอย่างข้าจะต้องเปลี่ยนคำพูด ฟ้าดินจงเป็นพยาน หากข้ายังไม่ตาย ข้าจะจัดการกับเสือมเหสวน ให้มันสาสมเลยทีเดียว ขุนโจรกล่าวกับลูกน้องหลายสิบชีวิตที่เป็นสักขีพยาน ขอให้พวกเองเตรียมตัวให้พร้อม ข้าเชื่อว่าก่อนค่ำวันนี้ พวกเราจะมีศึกใหญ่กับกองปราบ แต่ก็อย่าเพิ่งด่วนดีใจ ขอให้พวกเองทุกคนจงสู้สุดความสามารถ มันเป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญ เพราะเท่าที่ข้ารู้มา ตอนนี้ชุมโจรของเรา มันเป็นเป้าหมายหลักของตำรวจ มันคงไม่ส่งคนมาแค่ล้อเล่นกับเราแน่ ขุนโจรกล่าวกับบริวาร และมองไปที่นายหมานผู้มารายงานข่าวสำคัญ ไอ้หมานข้าขอบใจเองนัก แต่มันเพื่อความปลอดภัยของเอง เขาว่าเองกลับไปก่อนจะดีกว่า วันข้างหน้าหากมีโอกาสข้าจะไปเยี่ยมเยือนเองด้วยตัวของข้าเอง นายหมานได้ยินคำพูดจากนาย เขามองหน้าขุนโจรเขม็ง ตอบนายโจรกลับไปทันทีว่า พี่ดำ ข้าพร้อมแล้ว ข้าตั้งใจไว้แล้ว ที่ข้ามาคราวนี้ ข้าตั้งใจจะตอบแทนพี่ ที่พี่ดำดีกับข้าทุกอย่าง ขอข้ายืนสู้ค้างพี่สักครั้ง ขุนโจรซาบซึ้งในน้ำใจสมุนนายนี้เป็นอย่างมาก ที่ซื่อสัตย์กับตนถึงเพียงนี้ ยอมพลีกายเพื่อทดแทนคุณ ทั้งที่มันมีทางเลือกที่ดีกว่า เสือดำพยายามพูดให้มันเปลี่ยนความคิดแต่ก็ไม่เป็นผล หลังจากปรึกษาหารือกับลูกสมุนบริวารเสร็จขุนโจรก็เดินเข้าไปในกระท่อม ในเวลาเดียวกันนั้น ลูกน้องของเสือดำก็วิ่งกระจัดกระจายทั่วแหล่งพำนัก จัดแจงอาวุธกันอย่างพร้อมเพรียง กระสุนปืนและระเบิดมือ ถูกแจกจ่ายให้กับทุกคน ป้อมปืนประจำจุดเตรียมพร้อม ทุกคนทำงานกันอย่างขมักเขม้น เตรียมรับมือกับกองปราบที่จะมาถึงในอีกไม่ช้านี้ เวลาดังกล่าวค่ายโจรของเสือดำมันคลึกครื้นเป็นอย่างมาก ทุกคนทำงานหนักอย่างไม่มีหยุดพัก ทุกคนรู้หน้าที่ของตนเป็นอย่างดี มันเป็นเวลาบ่าย 3 โมงเศษ ดวงอาทิตย์มันสาดแสงจนร้อนอบอ้าว ไพร่พลของเสือดำเตรียมพร้อมรบทุกทาง หน่วยลาดตระเวนถูกส่งออกไปหาข่าวรอบนอกถึงความเคลื่อนไหวของกองปราบ เสือดำปรากฏตัวขึ้นในที่กักบริเวณคนรักของตน เจ้าสาวของเสือมเหสวน เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ ขุนโจรช่วงชิงหล่อนมาได้ เพื่อเป็นการหยามหน้าเสือมเหสวนคืนบ้าง และนี่ก็เป็นเวลา5 วันแล้ว เสือดำรู้ดีว่าควรจะทำอย่างไรกับนาง คนอย่างเสือดำไม่ผิดคำพูดด้วยสัจธรรมความเป็นมนุษย์ที่พูดแล้วต้องปฏิบัติให้ได้ เสือดำได้ทำตามที่บอกกับนางและทุกคนไว้ทุกประการ เขาไม่ได้แตะต้องตัวนางแม้แต่นิดเดียว หากจะดูแลเป็นอย่างดี มีข้าวปลาอาหารส่งให้พร้อม แถมยังมีที่พักที่แสนสุขสบายกว่าทุกคนภายในค่าย เสือดำหยุดยืนไม่ไกลจากนางมากนัก เขาสุดอดกลั้น เมื่อเห็นความโศกเศร้าเสียใจของคนที่เขารัก หล่อนนั่งเหงาหงอย ใบหน้าหมอมแนบซบกับหัวเขา มน ขุนโจรมองไปที่นางและเรียกชื่อนาง นางหันกลับมาตามเสียง ส่งยิ้มให้กับขุนโจรเล็กน้อย รอยยิ้มปนเศร้าที่แสดงออกขุนโจรรู้สึกได้ ตลอดเวลาที่นางถูกขุนโจรจับตัวมา เวลาดังกล่าว คงจะทำให้นางได้คิดทบทวนหลายสิ่งอย่าง และมันก็เป็นจริงเช่นนั้น หล่อนนึกถึงความดีของเสือดำขึ้นทันใด สุภาพบุรุษเสือผู้นี้ มันสมแล้วที่เป็นเสือเมืองสุพรรณ นางไตร่ถามเสือดำถึงเหตุการณ์ภายนอก เนื่องจากมีผู้คนพลุกพล่านวิ่งกันให้ว่อน เสือดำยิ้มรับเล็กน้อย เขาวางมือบนบ่าสาวงามอย่างแผ่วเบา ตลอดเวลาเขาไม่เคยคิดทำร้ายนางเลย ไม่เคยคิดอาฆาตแค้น แม้ตัวนางจะทำร้ายจิตใจขุนโจรเพียงใด ขุนโจรอภัยให้นางตลอด เขายังรักและหวังดีกับนางเสมอ ไม่เคยเสื่อมคลาย เขาไม่อาจพูดถึงเรื่องนั้น เพื่อให้มันกระทบต่อจิตใจของนาง ภัยมาเยือนข้าแล้วละมน ก็เสือมเหสวนของเจ้า มันส่งจดหมายไปบอกตำรวจ บอกที่อยู่ของข้าให้ตำรวจรับรู้ ตอนนี้พวกกองปราบเลยบุกขึ้นเขามาจะจัดการกับข้า ตอนนี้ลูกน้องของข้าก็เลยตั้งค่ายเตรียมรับมือไว้ มันก็เลยดูวุ่นวายสักหน่อย แต่มนไม่ต้องตกใจไปหรอก ครั้นหล่อนได้ยินคำพูดของขุนโจร ก็หันหน้ามามองที่เขา ด้วยอาการของคนเสียใจ นางบอกกับเสือดำว่าเสือมเหสวนไม่ควรทำอย่างนั้น เพราะทั้งสองต่างก็เป็นโจรเหมือนกัน ไม่ควรหักหลังกันเองเช่นนี้ เสือดำเค้นหัวเราะออกมาแผ่วเบา พี่พอเข้าใจ แต่มเหสวนมันก็คงไม่มีทางเลือก เขากล่าวครั้นมองไปที่สาวงามดวงตาละห้อย มันถึงเวลาที่พี่จะปล่อยมนไปแล้ว ตั้งแต่นาทีนี้ไป มนเป็นอิสระแล้ว ให้มนกลับบ้านได้ ถ้ามนยังอยู่ที่นี่ต่อพี่เกรงถึงความปลอดภัยของมน พี่อาจจะดูแลมนไม่ได้ หากพวกตำรวจมันบุกเข้ามาจริง เกรงว่ามนจะได้รับอันตราย พี่จะให้คนจัดหาม้ามาให้ มนกลับไปคนเดียวได้ไหม พี่คงไม่ได้ไปส่ง ขุนโจรกล่าวด้วยความเสียใจเล็กน้อย และเสียงของเขา มันทำให้หญิงสาววัยละอ่อนดวงตาสดใสขึ้นทันใด นางแทบไม่อยากจะเชื่อ ว่านางเป็นอิสระแล้ว มนรีบเตรียมตัวเถอะก่อนที่มันจะช้าไป ประเดี๋ยวกองปราบจะมาซะก่อน พี่เอามนมากักขังไว้ที่นี่ก็5 วันแล้ว พี่รู้สึกผิดต่อเองนักต้องขอโทษด้วย แต่พี่ก็ไม่ได้ประสงค์ร้ายกับเองแม้แต่น้อย ขอให้เองจงเข้าใจ ที่พี่ทำไป ก็แค่ต้องการให้มเหสวนมันรับรู้ก็เท่านั้น หญิงสาวพนมมือไหว้ขุนโจรด้วยความอาลัยในน้ำใจ มนต้องไปแล้ว และมนต้องไปตอนนี้ เดี๋ยวมันจะไม่ทันการ เดี๋ยวพี่จะให้คนหาม้ามารอรับ ขุนโจรเดินนำหน้านางกรูตามหลังมาติดๆสีหน้าและท่าทางของขุนโจร แสดงความอาลัยอาวรณ์กับนางอย่างชัดเจน ครั้นมาถึงภายนอก เขาสั่งบริวารหาม้ามาหนึ่งตัว ซึ่งม้าที่นำมาเป็นม้าที่เชื่องที่สุดในค่าย เพื่อการเดินทางของนางจะได้ไม่มีอุปสรรค นางเดินไปหยุดยืนที่ขุนโจร อำลาขุนโจรยกมือไหว้ขอบคุณ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เสือดำดีกับเธอเสมอมา เสือดำลูบไปที่ศีรษะนาง และกล่าวกับนางให้เข้าใจไปอีกว่า ตัวพี่ไม่เคยทำให้หญิงใดต้องเจ็บปวด ผู้หญิงทุกคนที่พี่รัก พี่รักด้วยความบริสุทธิ์และต้องดูแลให้เทียบเท่ากับชีวิต โจรอย่างพี่ยังยึดถือสิ่งนั้นเหนือสิ่งใด พี่ยังถือศีลธรรมเพศแม่ทุกคนพี่จะไม่ทำร้ายเขา แม้แต่เนื้อต้องตัวให้เขาต้องบาดเจ็บเพียงน้อยนิด นางยิ้มออกมาได้ด้วยความสบายใจ พี่ฝากขอโทษพ่อมนด้วย ที่พี่ล่วงเกินในเยี่ยมคราวนั้น แต่มันก็เพราะเสือมเหสวน พี่ไม่เคยโกรธเคืองพ่อของมนเลย ฝากขออภัยในเยี่ยมด้วย แต่ถ้าหากว่ามนได้พบกับเสือมเหสวนอีก ก็บอกเขาด้วยว่า พี่กับเขา ความเป็นเพื่อนมันจบลงแล้ว จุดจบของเราทั้งสองคนคือต้องตายกันไปข้างหนึ่ง นางมนได้ยินคำกล่าวลาของขุนโจร มันยิ่งทำให้นางรู้สึกละอายใจยิ่งนัก นางก้มหน้าลงสู่พื้น และบอกกับขุนโจรอย่างสุดอัดอั้นกับเรื่องราวที่แล้วมา นางบอกกับเสือดำว่า นางกับเสือมเหสวน คงจะจบลงแค่เท่านั้น นางหมดศรัทธาในตัวมเหสวนแล้ว ตั้งแต่นางได้มาอาศัยอยู่ที่นี่5 วันเต็ม ทุกสิ่งอย่างทำให้นางตรึกตรองดีชั่ว และเข้าใจแล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดมันคืออะไร นางบอกกับเสือดำด้วยใบหน้าเงาหงอยรู้สึกผิด แต่เพื่อไม่ให้บรรยากาศมันซบเซาไปมากกว่านั้น ขุนโจรจึงหัวเราะคำรามขึ้นเหมือนไม่มีอะไร <laughs> นั่นมันก็เรื่องส่วนตัวของมน พี่ไม่ขอยุ่งด้วย มนจงไปเถอะอย่าชักช้าเลย พี่ขอให้มนเดินทางปลอดภัย เขาก้มกราบที่อกของเสือดำอีกครั้ง ก่อนจะเดินตรงไปที่ม้าสีน้ำตาลแดง ที่ลูกสมุนของขุนโจรรออยู่ก่อนแล้ว ลูกน้องของเสือดำประคองนางขึ้นหลังม้า นางหันมาที่ขุนโจร ยิ้มให้ขุนโจรก่อนจะจาก และนั่นคงเป็นรอยยิ้มสุดท้ายที่เสือดำจะได้มอง ก่อนที่ม้าสีน้ำตาลแดงม้าคู่ใจของขุนโจร มันจะพานางเดินทางออกจากค่ายโจรในบัดนั้น เขายืนนิ่งงันมองหลังอดีตคนรัก หวนนึกถึงวันวานที่เคยรักกันอย่างหวานชื่น แต่คนอย่างเสือดำ เขาไม่ยอมเสียใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เขาพยายามข่มใจตัวเอง ผู้หญิง มันก็คือเสือร้ายของชีวิต พอกันทีเถอะวะไอ้ความรักแห่งสวย คำพูดที่แหกปากออกมาเตือนใจตัวเอง ครั้นแล้วจากที่เศร้าเหงาหงอย เขาก็ได้เปลี่ยนไปในฉับพลัน เขาดูเข้มขรึมเดินสั่งการกับลูกน้อง เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปืนคู่ใจยังกำติดมือไว้แน่น เตรียมรอรับมือกับกองปราบที่กำลังมาเยือน ติดตามตอนต่อไปเร็วๆนี้ครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ